I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อดีตแข้งลิเวอร์พูลชี้ชัดมาเน่ซาลาห์ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอย่างที่สื่อวิจารณ์ นิวมิลเลอร์นะครับชื่อว่าพอนิเดตไซโดมาเน่และโมเมดซาลาห์สองคนหน้าตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้มีปัญหากันเหมือนอย่างที่สื่อและแฟนบอลวิจารณ์ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโค สองสตาร์ดังหงส์แดงนะครับกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งในขณะที่ทีมกำลังผลงานได้อย่างย่ำแย่โดยล่าสุดเพิ่งพ่ายกับฟูลแลมกาทินแอนฟิลด์ไปด้วยสกอร์ 0-1 ทำให้พวกเขาทำสถิติแพ้ในบ้านติดต่อกันถึง 6 นัดเป็นครั้งแรกในรอบ 129 ปีอย่างไรก็ตามนะครับนิวส์มิลเลอร์ซึ่งเคยเป็นเด็กฝึกของลิเวอร์พูลมาก่อนก็ได้วิเคราะห์เรื่องนี้กับทางทอสปอร์ตโดยเขาเห็นว่าจริงๆแล้วทั้งมาเน่และซาลาห์ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันอย่างที่คนหลายคนคิดนะฮะพวกเขามีปัญหากันหรอผมชอบนะที่ได้เห็นพวกเขาฉลองด้วยกันและยิงประตูได้ชอบที่ได้เห็นพวกเขาทำ high flow กันแต่ผมไม่เห็นอย่างอื่นเลยนั่นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ผมคิดว่าพวกเขาแค่อยากจะเป็นคนทำสกอร์สูงสุดสิ่งนี้อยู่ในความคิดของพวกเขาพวกเขาต้องการโชว์ฟอร์มให้ดีและต้องการยิงประตูให้ได้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยไม่เลยหากคุณลองมองดูจำนวนครั้งที่พวกเขาพยายามประสานงานกันและมองหากันพวกเขาก็ยังคงทำแบบนั้นแต่ก็ต้องการยิงประตูเมื่อมีโอกาสด้วย สตีฟแม็กมานามานนะครับเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลปิดดีลราฟินญามาร่วมทีมไม่ได้เพราะเขาคือปีกที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา สตีฟแม็กมานามานครับอดีตปีกของลิเวอร์พูลก็ได้ออกโรงยกย่องราฟินญาสตาร์จากสโมสรลีดยูไนเต็ดที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีความสามารถเพียงพอที่จะเล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตโดยทางแม็กมานามานมองว่านักเตะรายนี้จะเข้ามาสร้างความแตกต่างภายในทีมลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนหลังจากที่เขานะฮะได้เห็นฟอร์มของนักเตะในการเล่นของราฟินญาในช่วงที่ผ่านมานั้นทำให้เขานึกถึงตัวของเขาเองในอดีตฐานะนักเตะตำแหน่งปีกที่โด่งดังในเวลานั้นกับลิเวอร์พูล โดยสตีฟแม็กมานามานกล่าวว่าราฟินญาสามารถเล่นให้กับบิ๊กทีมหรือว่าบิ๊กซิกได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างสบายๆและสไตล์การเล่นของเขานั้นน่าจะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากที่สุด และจากผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขายอดเยี่ยมมากแค่ไหนทั้งที่เพิ่งย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ฤดูกาลแรกเท่านั้น โดยในเวลานี้ราฟินญาปีกวัย 24 ปีทำประตูให้กับลีดไปแล้วถึง 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์และตอนนี้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอีกทีมหนึ่ง โดยผมขอพูดจากความรู้สึกส่วนตัวของผมจริงๆว่าผมไม่ได้แสดงความดูหมิ่นลีดยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะแต่ผมมองว่าราฟินญาในเวลานี้เขาไม่เหมาะสมกับลีดยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วเพราะด้วยฟอร์มการเล่นของเขาในตอนนี้เขาควรเลือกที่จะย้ายซบทีมใหญ่ระดับท็อปซิกของพรีเมียร์ลีกได้แล้วและผมก็เชื่อว่าถ้าหากเขาได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปแล้วก็ เขาจะพัฒนาฝีเท้าได้ไกลอีกอย่างแน่นอน และจากที่ผมเฝ้าดูการเล่นของเขามาโดยตลอดนั้น ผมก็ได้เห็นความสามารถของเขาที่คล้ายคลึงกับนักเตะระดับโลกอย่างเลรอยซาเน่และคลินสลีโกมองของบาเยิร์นมิวนิกและผมก็เชื่อว่าถ้าหากตัวของราฟินญาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะทำให้โมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิร์มิโนหรือแม้แต่ดิโกโจต้าเล่นฟุตบอลได้ง่ายขึ้นเพราะแผนการเล่นของลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนไปและไม่จำเป็นต้องพึ่งพาฟูลแบ็กทั้งสองข้างให้คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังทำอยู่ในเวลานี้และตอนนี้ผมเองก็อยากเห็นแผนการเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นเติมเกมรุกจากปีกทั้งสองข้างดูบ้างและให้ทีมของเรามีหน้าเป้าขนาดแท้ไว้คอยจดสกอร์ซึ่งผมก็เชื่อว่ารูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปของทีมน่าจะทำให้คู่แข่งจับทางเราได้ยากยิ่งขึ้นเพราะเรามีปีกและฟูลแบ็กที่สลับกันเติมเกมบุกมาช่วยกันเปิดบอลจากข้างสนามโดยแม็กเมนามานมั่นใจว่าราฟินญาจะเข้ามาเพิ่มมิติที่แตกต่างให้กับตัวเลือกในปัจจุบันของหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เชื่อว่าหงส์แดงอาจจะต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้ออกจากถิ่นอาร์เรนโรดแต่มันก็คุ้มค่าและลิเวอร์พูลจะไม่ขาดทุนกับดีลนี้อย่างแน่นอนนะฮะ กูรูสุดมั่นใจลิเวอร์พูลจะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ด้วยคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างนัทฟิลิปและโอซานคาบัก เกรสเบอร์รี่นะฮะอดีตสตาร์ดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสโมสรเชลซีและเป็นนักวิจารณ์อิสระก็ได้ออกมาพูดอย่างสุดมั่นใจว่าในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปใบใหญ่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นผมขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะไม่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครอบครองได้ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนด้วยขุมกำลังที่พวกเขามีอยู่ณตอนนี้มันคือสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเขาจะทำเรื่องเหลือเชื่อนั้นได้อีกสำเร็จและแม้ว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้แล้วในเวลานี้แต่ทางบ่อนต่างๆก็ยังไม่ได้ปรับอัตราต่อรองการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลแต่อย่างใดและพวกเขาก็ยังคงเป็นแค่ทีมเต็งอันดับ4อยู่เหมือนเดิม โดยหลังจากที่ลิเวอร์พูลสามารถบดเอาชนะอาบาเลซิกไปได้แบบสบายๆด้วยผลสกอร์รวม 4-0 ทำให้พวกเขาเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบไม่เสียประตูเลยทั้ง2นัดและในเกมนี้คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างแนทธินีฟิลิปและโอซานกบักต่างก็สร้างผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมนี้อย่างน่าประทับใจและเก็บคลีนชีทได้ทั้ง2นัด แต่ทางคริสเบอร์รี่ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้พบกับคู่แข่งที่เป็นทีมระดับท็อปของยุโรปกันเท่านั้นเองและการที่ลิเวอร์พูลจับฉลากมาพบกับอาบาลิซิกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้นถือว่าพวกเขามีความโชคดีเป็นอย่างมากที่จับคู่แข่งจากเยอรมันนั่นเพราะอาบาลิซิกนั้นยังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรเพราะที่ผ่านมาพวกเขายังไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรอบลึกๆได้เลยสักครั้งดังนั้นในรอบถัดไปนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลจับฉลากไปพบกับทีมใหญ่ของยุโรปเข้าสักทีมแล้วก็มันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากพอสมควรที่ลิเวอร์พูลอาจจะตกรอบและต้องหยุดเส้นทางของพวกเขาเอาไว้ที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเอง โดยทางคริสเบอร์รี่เชื่อว่าคู่เซนเตอร์แบ็กอายุน้อยของลิเวอร์พูลในเวลานี้อย่างนาธาเนียลฟิลิปและโอซันคาบักนั้นยังมีประสบการณ์ไม่มากพอในเกมยุโรปเพราะพวกเขาทั้งสองคนเพิ่งจะลงเล่นในเกมยุโรปฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกอีกทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ก็เพิ่งมีโอกาสลงสนามช่วยทีมเมื่อไม่นานมานี้เอง แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงจากทางเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับและพวกเขาก็ไม่น่าจะเอาตัวรอดไปได้ในรอบต่อๆไปเพราะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่ถ้วยที่ใครจะมาดูถูกได้ว่าเพียงแค่ส่งกองหลังตัวสำรองอายุน้อยและไม่มีประสบการณ์ลงเล่นพวกเขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่พวกเขาได้ลงเล่นในเกมยุโรปดังนั้นผมเชื่อว่าในรอบต่อไปนี้ลิเวอร์พูลและกองหลังอายุน้อยของพวกเขาจะต้องพบกับบททดสอบที่สุดหินอย่างแน่นอนซึ่งผมขอเดาล่วงหน้าเลยนะครับว่าในรอบถัดไปนั้นลิเวอร์พูลน่าจะพบกับ1ใน3ทีมตัวเต็งของรายการนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปแอสเชหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอนและถ้าหากลิเวอร์พูลพบกับทีมเหล่านี้จริงๆผมก็เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะผ่าน3ทีมเต็งแชมป์นี้ไปได้ ดังนั้นลิเวอร์พูลในการนี้อาจจะต้องทำใจเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและกลับมาสร้างทีมให้แข็งแกร่งอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้และกลับมาเล่นรายการนี้อีกครั้งเมื่อทีมของพวกเขาพร้อมจริงๆแต่สำหรับใครๆที่มองว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์สูงมากซึ่งผมก็จะบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาคริสเบอร์รี่กล่าวกับ ESPN Sport แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับโอ้โหก็พูดมาซะยาวเหยียดเลยนะครับสำหรับคริสเบอร์รี่ก็รอดูแล้วกันนะครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะไม่มีผู้แพ้สำหรับถ้วยใบนี้นะครับก็เหลืออีกการแข่งขัน5นัดเท่านั้นนะครับก็จะได้แชมป์นะสำหรับลิเวอร์พูลของเราให้คิดอย่างนี้ดีกว่า และแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะฮะ